สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะลองแกล้งโครงกระดูกกันนะจ๊ะ ว่าจะรอดไหมนะคะนี่เราจะเอาเราจะไปเอาโครงกระดูกมาที่โรงเรียนนะ แล้วก็มาผสมกับโครงกระดูกในท่อนะคะ ไป ดูกันเลย ไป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  เฮ้ยเดี๋ยวต้องรอสองทุ่มสี่ครั้งนี้เราจะไปคนเดียวนะ เราจะไม่ชวนใครไปแล้ว อุ๊ยอุ๊ยเผลอ ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะประมาณสองทุ่ม แล้วก็ขึ้นไปชั้นสามกันจ้า แล้วก็ ไปเลย อีจ้า โอ้โหโห โอ้โหโหโหทำอย่างนี้ได้ยังไง นิสัยไม่ดีกันจริงๆเลย โอ้โห เจ็บก็เจ็บ จะกลัวอะไรกันขนาดนั้นใจเย็น นี่ นี่นี่ ไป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  ไปเรื่อยๆนะอุ้ยเจอเงินเอาเงินสักหน่อย แล้วเราก็ไปรอที่สถานีตำรวจเหมือนเดิม เอ้ย เดี๋ยวตายนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายแน่ ตายแน่ ช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ ไอ้พวกนั้นน่ะ มันจะมาทำร้ายฉัน แต่เราจะดูสิว่ามันจะรอดไหมเนี่ย ดูเลือดซะก่อน ดูเลือดน่าจะไม่รอด ไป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 รอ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  เดี๋ยวเราก็จะรอ ทั้งสองฝั่งเลยนะจ๊ะว่ามันจะวิ่งช้าวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้น ไปไปไปรอค่ะ รอค่ะ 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 หนูชื่อรอมากับ ตำรวจแล้วก็มากับโครงกระดูก เราไปขี่รถรอเล่นได้ไหมเนี่ย มาหรือยังว้าย ตกใจหมดนึกว่าโครงกระดูกเมื่อกี้เห็นแวบๆ ตอนนี้มันยังไม่มานะ เราก็ไปรอเล่นข้างล่างกันดีกว่า ดูซิมันถึงไหนอ่ะ มาถึงแค่ตัวเดียวหรือ เหมือนเดิมวิธีเดิม เราจะมาหมุนตำรวจรอกัน ตำรวจก็ช่วยหน่อยสิ ไปไปข้างหน้าไป เราให้มันต่อยต่อหน้าตำรวจชายแล้วกันนั่นไงมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยสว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 ยเฮ้ยมันจะมันจะมันรุมทำร้ายเรา อ้าวเฮ้ยทำไมตายเร็วจังอะ อ๋อ เมื่อไหร่มันจะมากันทำไมมันมาแค่สองตัว อีก อันสะ อีกสี่ตัวไปไหน อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวเราตายแล้วโอ้ยอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บขอสต็อปก่อนเดี๋ยวมีโฆษณา มาแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็วาร์ปกลับไป อุ้ยมาแล้วนั่นไงทุกคน เดี๋ยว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 หยุดนะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง เสียงอะไรมา เออ <laughs> มาแต่ไกลเลย เอ้ยอยากได้รถคันนี้ให้มันมาจอดตรงนี้เหมือนเดิม ตำรวจตีรถทำไม ไม่จัดการโครงกระดูกไปละอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยเดี๋ยวรอตำรวจอีก คนนึงมาดีกว่ามันโหดเกินแล้วนะโครงกระดูก ตายไปตัวเดียวเองจริงดิ เดี๋ยวเราจะจัดการมันด้วยวิธีนี้ คนดูนะ วิธีจัดการแบบใหม่ <laughs> เอารถมันกระทืบมัน ตายแน่แก เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  เกือบชนตำรวจแล้วเพราะแกอีโครงกระดูกแกต้องตาย แกต้องตายอีโครงกระดูกทุกคนนี่แน่ ตำรวจอย่าจัดการฉันฉันฉันจะฆ่านะ ฉันจะฆ่ามันเพราะมันเป็นคนไม่ดีอีโครงกระดูกเนี่ย นี่แน่ตายสักที เฮ้ยคือมันโหดจริง ว่าสร้างโหดจริง ยังไม่จบกับอีกตัวนั้น มันจะตายกับตำรวจไหมเนี่ย เฮ้ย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 มันเอาว่ะมันเอาว่ะ รีบขึ้นรถทันทีเลย ตำรวจไปก่อนได้ไหมตำรวจไม่ต้องมายุ่งได้ไหม เออแล้วไม่ต้องมาที่สถานีตำรวจเลยอยากลองจัด จัดการเองอย่างเงี้ย อืมอยู่ดีๆขึ้นถ้วยรางวัลเฉยอะ เอาโครงกระดูกนี้ท่อตายแล้วเหรอ กากจังนะแก คอยดูฉันมีอะไรจะทำให้ แกจะต้องจดจำ ฉันไม่กะจะขี่รถตำรวจหรอกนะ แต่มันบังอะ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวฉันเผลอฉี่ทำไมอันนี้มัน อุ้มไม่ได้ รู้ไหมว่าฉันจะเอาแกไปทำอะไร อ้าวศพโครงกระดูกไปไหนวะ เอ้ย หาย ศพโครงกระดูกหายทุกคน ไปไหนเนี่ย งั้นเราก็ไปเอาโครงกระดูกตรงนั้นก็ได้ มันจะเป็นอุ้มอ่ะดิ เอ้ย มันจะเป็นขับรถแต่ ตำรวจไม่สนใจใช่ไหมเวลานี้แล้วก็ขโมยรถดิ เออ นี่ เออ ตำรวจไม่สนใจก็ต้องอย่างนี้สิครับผม เอ้า เมื่อกี้ยังได้อยู่เลยอะ มันคำว่าอุ้มมาก ไม่เห็นมีเลย เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เฮ้ย ตำรวจทำแบบนี้ได้ยังไง ไอ้ชั่ว อีตำรวจชั่ว มาแล้วทุกคน กลับไปที่เดิม เมื่อไหร่ไอ้โครงกระดูกพวกนั้นมันจะมาสักที โอ้ มันยังไม่มาง่ายๆใช่ไหม หรือว่ามันหลงทางอะทุกคน ทำไมมันไม่มาสักที เดี๋ยวเราขอดูหน่อย อือหือ ช้ากันจริงๆ ไอ้พวกนี้ แย่มาก ช้าก็ช้าอะไรเนี่ย มากันถึงตรงนั้นยังเหรอ ช้าไปเปล่า นั่นไงมาแล้ว หูมากันพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่เหมือนอีตัวที่สี่อะเนาะ ที่มันมาเองคนเดียว เดี๋ยวเราจะหลอกฆ่ามันด้วยกัน แบบว่า เออ หันหน้าไปทางนี้นะ รอมันวิ่งมาก่อน มันมาแล้วแหละทุกคน เห็นไหม ขยับไปข้างหน้านิดนึงไง โอ้โห ก็ว่าอยู่ เชื่องช้ากันแบบนี้นี่เอง แกถึงได้มาช้านี่ไง ไอ้พวกนี้นี่ มันดื่มชากันอยู่แน่ๆ ไปทำน้องชายฉันนะ อ่ะไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง <laughs> เหลือตัวสุดท้ายมา จัดการมัน นี่แน่ โอเคสำเร็จแล้วทุกคน เย้ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้วนะ